เพิ่นว่าเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบละกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยซูอย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน
ครับผมเพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพอลีอยู่พี่น้องทุกบ่มีควายอยู่คอกสิทนได้จังไดเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้มาเจอที่เด็ดของเสียโนเด้อพี่น้องเด้อของหอยโน เมืองหนองบัวนี่แล้วเราว่ามื้อนี้จัดมาเป็นที่เด็ดเลยแข็งๆเลยพี่น้องครับผมก็แม่นกินข้าวกินคำเดียวเป็นคำตาเหลียกเลยเนี่ย <laughs> จัดมาให้แบบหนักๆเลยครับผมเอาเสียโนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
มื้อนี้มีสองครับได้ของถือก็เลยมาแบ่งพี่น้องเลยนะ
แม่
มันฮ้อนมันฮ้อนฮ้อนวิซ่า
ครับ <laughs> มื้อนี้มีสองรายการเมื่อกี้พวกคู่กัน
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่มื้อนี้เราเลยจัดมาให้แบบโอ้พี่น้องครับผมจัดแบบหนักๆเลยมื้อนี้เอาบักชนิดที่ว่าราคาผู้ใดได้ฟังแล้วหงาหลังตึมเลยบ่มื้อนี้
แม่นครับผม
ครับผมอ่ะมาเบิ่งรายการแรกที่ทีมงานเราจับอยู่นี่ครับผมอันนี้เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ควายตัวเมียครับแม่สาวครับผม
เป็นควายแม่สาวเพิ่นเป็นควายสายใดเนี่ย
ไอ้เพิ่นมาเป็นลูกไอ้เก้าเจริญครับแม่มันครับ
ครับผมเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ครับผมเป็นลูกเก้าเจริญ
ครับ
บัดที่นี่ความสูงหลายปานใดครับสูงเนี่ย
135ครับผม
สูง135สถานะท้องหรือบ่ท้องก่อนนี่
ไอ้เพิ่นว่าท้อง3 เดือนแล้วผมไม่ได้ตรวจไหมครับ
ครับผม
ค่อยเอาไปรุ่นเอา
ราคาบัดนี้อยากฟังราคาพร้อมกับพี่น้อง
เปิดไว้ 29,000 บาทครับผม
แม่มิลีพี่น้องซ้ำคอนตีตะปูทุบเล็บมิลีตัวนี้ราคา 29,000
29,000 บาทครับ
ครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ
เบอร์โทร 0929676988 ครับ
เป็นเพิ่งเบอร์ไลน์เนาะ
ครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
ครับเฟซก็เป็น
เฮียนุควายซิ่งนะครับ
ครับผมอ่ะที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสาวอยู่
ครับเป็น
ขันท้องก็สิเป็นท้องแรกที่ครับนี่
ด้วยสาวเป็นท้องกับท้องแรกครับเป็นตะไงไปหนาครับอนาคตครับ
ครับผมตอนนี้คือเราสูง135บัดนี้
ครับผม
สูง135พี่น้องปาดข้อเราเด้อพี่น้องให้เบิ่งข้อเด้อ
ครับ
เอาเป็นว่าฝากพี่น้องผู้ใดกำลังหาควายไปเลี้ยงดีกว่า
แม่นครับหนาไม่หนาท่านสมัยได้ครับตัวนี้
เบิ่งความงามเด้อพี่น้องหนาขนาดเลยนะครับผม
กลมหัว
ควายตัวนี้นี่มีตำหนิบ่เนี่ยเสียนุ
บ่มีตำหนิครับผม
เอาบ่มีตำหนิจังได๋มาขายถึกเถอะซั่นนะ
ขายถือซื้อๆได้มาถือขายถือครับ ช่วงนี้คนอยากได้เขาใส่เงินหลายเพิ่นโทรมาเอิ้นเพิ่นขายถือก็เลยมาแบ่งพี่น้องถือครับบอกกับหลายๆเด้อครับ
ครับจกหาตำหนินะพี่น้องข้าเดียวมันมีตำหนิจกหาตำหนิให้พี่น้องเฮานะครับผมแต่ว่าควายตัวนี้ป๊าดได้หนาเนาะเสียนุเนาะ
แม่นแขวคู่แรกเลยครับเนี่ย
โอ้ฟันคู่แรกกันฟันคู่แรกกับประมาณ2 ปีกว่า
แม่นครับยังไงได้อีกครับ
อันตัวน้อยๆที่ติดมานี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นครับผมอันนี้เป็นควายสาวเป็นควายทองแรกพี่น้องแต่ว่าบ่ได้รับประกันทองนะครับอยู่กับพอคุ้มฝูงความสูงสูง135นะครับราคาเราว่าไว้เป็นตาสั่งคือหยังนี่ราคาเปิดไว้29,000วันนี้แหม
29,000 บาท
<laughs> โอ้ยเป็นตาต่อหมดมือตัวนี้เนาะ
ครับผม
ผู้ต่อก็เป็นตาต่อหมดมือครับผมผู้ซื้อก็เป็นตาซื้อผู้ขายก็เป็นตาขายพี่น้องครับผม
ครับตัวนี้
เราว่าเราได้มาถือเด้อพี่น้องเด้อเรารับประกันตำนี้โอ้ยความหนาได้เลยพี่น้องเบิ่งท้ายพุ่นอ่ะโอ้ครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบเลยควายแม่นี่เอาให้เบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันนะครับผมเบิ่งท่ายืนเล่าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเชิดดีขนาดเลยบัดที่นี่เบิ่งบักพร้าวด้วยนี่ควายสิสูงไปหน้าบ่นี่
ครับสูงไปหนาครับเรียบร้อย
สูงไปหนาอยู่พี่น้องครับผมเพราะว่าบักพร้าวมันยังย่านอยู่ฟันคู่แรกเองพี่น้องครับผมความสูงก็ถือว่าใส่ได้พ่อไปวัดไปว่าเพราะว่าสูง135นี่กันควายประมาณ2 ปีนี่ก็ถือว่าใส่ได้แล้วเนาะครับเนาะครับผมบัดที่นี่สะอ่อนแต่เรื่องราคานี่แล้วเสียหนูเราเปิดเป็นตาสร้างคืออย่างนี้ไป 29,000
แม่นตะกี้ก็ขาย แล้วครับรุ่นนี้
โอ้บ่ได้บอกราคาผิดตัว
แม่นครับบ่ได้บอกราคาผิดครับ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าพี่น้องเฮาสิโทรมาซื้อเด้อ โอ้ย ผมบอกราคาผิด บ่ได้ว่าตัว
บ่ บ่ บ่บอกราคาส่ำนี้แหละครับ
ครับผม โอ้ ราคาเป็นตาฟังพี่น้อง เอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายที่ไปเลี้ยง ซื้อให้พ่อให้แม่หลังสงกรานต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาเลี้ยงอยู่ควายแม่นี่ก็ได้ เงาหูรัดเงาหูกำดี หน้าโหนกดีขนาดเนาะ หน้าเชิดดี หูก็งามแม่พี่น้อง เงาหูรัดเงาหูกำ หูบ่เป็นขอดอ่องปองแองแปงเด้พี่น้อง ผู้บางคนบางโตนี่หูคือจังกัน โอ้ย หูกอมๆ
แม่นครับ
อันนี้หูเงาหูรัด ครับ เงาหูกำดี
เว้ย เพิ่นพัฒนามาแล้ว
หูกลางดีเนาะ
ครับ
ผม อันนี้คือว่าง่ายๆก็คือพ่อเขาดี
แม่นครับ เพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญครับ
ครับผม มีเสื้อสายพี่น้องครับผม โอ้ เงาหูก็ใส่ได้พี่น้อง ตาจอมไข่เล่าปลาคอ ข้อปลาเข็ง อันนี้ได้เลย ก็ตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้ย่องขายเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเราเปิดไว้ 29,000 พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ว่าเป็นตาซื้อนะครับผม พี่น้องที่กำลังมองหาควายไปเลี้ยงอยู่ พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ของเสี่ยหนูเรามื้อนี้ครับผม เราจัดมาให้ถือว่าเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับผม เบิ่งหางเบิ่งกันนะ เบิ่งท้ายเบิ่งกันนะบัดนี้ ครับผม ครับผม เบิ่งท้ายเด้อพี่น้อง โอ้ ครับผม งามเด้อพี่น้องครับผม
ท้ายใหญ่
โอ้ ท้ายก็ใหญ่ เงาหางก็ดี ปลายหางก็ลึก โอ้ บัดที่นี่หางดอกบ่ครับนี่
หางบ่ดอกครับผม
รับประกันหางดอกเนาะ
ครับ รับประกันครับผม
รับประกันหางดอก รับประกันตำหนิ
ครับ
คันซื้อไปเป็นควายปลอมให้เอามาคืน
แม่นครับผม
ภายในจักมื้อ คันเปลี่ยนคืนภายในได้ 7 มื้อ
แม่น เปลี่ยนคืนได้ตลอดครับ
ได้ตลอด 24 ชั่วโมง คันเป็นควายปลอมเนี่ย
ครับผม
ครับผม เอา ก็ฝากไว้พี่น้องครับผม สรุปรายละเอียดของควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายสาวท้องแรก ความสูงสูง 135 นะครับผม เป็นลูกของเก้าเจริญมาติครับ
แม่นครับ ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ ความสูงสูง 135 ราคาเราว่าไว้
29,000 บาทครับ
29,000 แม่พี่น้อง 29,000 พี่น้อง บ่ได้บอกผิดเด้อครับเด้อ เอาเพิ่นเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม โทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผม มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องบัดนี้ อันนี้ชุดสุดท้ายได้ติครับเนี่ย
ครับ ชุดสุดท้ายมีสองตัวครับ
โอ้ ที่ว่าแข็งๆ เนี่ย
แม่นครับ
อันนี้เลยติ
ครับ
โอ้ย พี่น้องครับ ผมเป็นปนเนี่ย กินคำเดียวเลยเด้อเนี่ยเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม บัดที่นี่ควายแม่นี่สูงหลายปานใดก่อนนี่
สูง 136 ครับผม
สูง 136 ทีมงานดึงออกมาจักหน่อยนะครับผม ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆ เบิ่งกันนะ สูง 136 มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
แม่นครับ ลูกอ้วนคือหมูนี่ครับ
โอ้ ลูกตัวผู้หรือตัวเมียบัดนี่
ลูกตัวผู้ครับผม
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง เป็นลูกตัวผู้
ครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ
ลูกจังไหนมาแขนอันตันดีแท้นี่แม่
ลูกคือหมูนี่ครับ
<laughs> ป๊าด ลูกเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกอัศวินครับผม
ลูกอัศวิน
ครับผม
นะครับ ผู้แม่ความสูงของแม่นี่คือสูง
136 ครับผม
36 ราคาบัดนี้ราคาแหม
ราคาเปิดไว้ 32,000 บาทครับผม
32,000
ครับผม
แหมพี่น้อง ราคาแหม พ่อเลี้ยงภูเม็งตกใจเรื่องราคา <laughs> โอ้ย สะพอเอฟซีเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าควายบ่ถืกคือทางหนองบัว
แม่นครับ
อันนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่หนองบัวลำภูเด้พี่น้อง
เบิ่งลูกให้พี่น้องเบิ่งลูกมันนะครับ
โอ้ ครับผม ลูกคือหมู ผู้แม่นี่ได้สัดได้ส่วน บัดที่นี่เอาให้เบิ่งลูก ลูกตัวผู้ ผู้ปากเป็นว่าควายเถิกนี่ล่ะพี่น้องครับผม
ลูกว่าจะได้ 3 เดือนไหมครับ
ลูกอัศวิน
ครับผม
ป๊าด ถ่ายไหมครับ บ่มีหม่องฟิวเลย ควายน้อยตัวนี้ ผู้แม่ก็งามงามพี่น้อง เบิ่งหน้าเขาดูพุ่นนะ
ดีครับ
ครับผม โอ้ ใส่ได้พี่น้องครับผม ได้สัดได้ส่วนผู้แม่ก็เลย เอาให้เบิ่งคักๆ ลูกแล้วโตที่ไหนแล้วครับ
ลูกตัวที่สองครับผม
อ๋อ ลูกโตที่สองพี่น้องครับผม ควายยังสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ราคานี่ก็ถือว่าน่าต่อรอง พี่น้องเบิ่งด้านท้ายเด้อบัดนี้ ให้เบิ่งด้านท้าย โอ้ พี่น้องครับผม ความงามนี่บ่ต้องสืบเลยพี่น้อง พ่อเลี้ยงภูเม็งมาเห็นแล้ว โอ้ บักชนิดที่ว่าก็อยากให้พี่น้อง FC ที่ฝากพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งควายให้ ตัวนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อครับ ความงามได้ราคานี่แหล้วพ่อเลี้ยงภูเม็ง
แม่นครับ เพิ่นท้ายใหญ่เด้อครับ ควายตัวนี้
ครับผม ถือว่าสมุดเนาะ
ท้ายใหญ่ แม่นครับ
กกหางกับบักใหญ่หนึ่ง
แม่นครับ กกหางใหญ่ ครับผม ท้ายใหญ่
โอ้ ได้สัดได้ส่วนดีอยู่พี่น้องครับผม นะครับ เบิ่งลูกกับพุ้นน่ะ ป๊าด ลูกแม่
ลูกอ้วนปานหมูครับ
คักขึ้นแน่ มื้อนี้เรามีสองรายการนี่ล่ะพี่น้องครับผม
แม่นครับ
เอาเป็นว่าแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ความสูง สูง
36 ครับ
36 มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
เป็นลูกตัวผู้
เป็นลูกตัวผู้นะครับผม ครับ เป็นลูกเจ้าอัศวิน
แม่นครับผม
ครับผม โอ้ ควายน้อยตัวนี้เก่ง เก่งมากพี่น้อง เดี๋ยวให้
เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นะครับ
ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ให้เบิ่งใกล้ๆความงามของลูก เอาเป็นว่าซื้อลูกแถมแม่เลยราคานี่พี่น้องครับผม งามคักอีหลีพี่น้องครับผม อนาคตเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้นี่เนาะ
แม่นครับ เป็นพ่อพันธุ์
พุ้นน่ะ เบิ่งท้ายดูพุ้นน่ะ
ครับ ขายเลี้ยงขายเนื้อก็ได้ราคาดีครับ ครับ เพิ่นอ้วนครับ
ม่นมึงกึ่งวันเหรียญสลึงพี่น้อง ท้ายลูกอะ ท้ายบักเวอร์ตัดพุ้นแล้วเนี่ย โอ้ย งามคักพี่น้อง เอาเป็นว่าฝากพี่น้อง FC ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ความสูงของควายแม่นี่สูง 136 มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ สถานะตอนนี้คือท้องว่างนะครับ ราคาที่เสี่ยหนูเราเปิดไว้ก็คือ
32,000 บาท
32,000 เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกัน มาติดต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผม หรือจะมาชมตัวจริงก็ได้ คันบ่มั่นใจย้านเป็นควายปลอม ซื้อไปเป็นควายปลอม เราว่าเปลี่ยนคืนได้ตลอด 24 ชั่วโมง
แม่นครับ
ผม เอาเป็นว่าฝากพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันครับผม เสี่ยหนูมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับ ก็คือเก่าละครับ สำหรับซื้อขายแลกเปลี่ยนก็คิดถึงห้อยหนูนะครับเด้อ
ครับผม
อยู่ใกล้อยู่ไกลไปหาคือเก่าครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานพ่อเลี้ยงนะครับ ครับ ที่มาถ่ายควายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันได้เลือกซื้อกัน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเสี่ยหนูนะครับ ที่เอาของดีราคาถูกมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับผม ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วครับผม คันย้านบ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อจังซี่ล่ะ เสี่ยหนูเรามาเซอร์ไพรส์ครับผม
แม่น
เจอของที่เด็ดจังซี่ก็หนีบ่ออกคือกันครับผม
แม่น
เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ปุ๋ยคอกอัดเม็ดสูตรผสมเสร็จจุลินทรีย์ 100% ตราพ่อเลี้ยงภูเม็ง เหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อย ปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลัง หรือพืชทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ เฮ็ดให้โตไว ใบเขียว ลำยาว แตกกอดี กระสอบละ 250 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็ง เบอร์ 0872299337